สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่นวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายนโดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นสโลวาเกียพบยูเครนคู่ที่ 2 โปแลนด์พบออสเตรียและคู่สุดท้ายเนเธอร์แลนด์พบฝรั่งเศสแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไม่ครอบครัวกันกับเราสามารถอะไรไม่ได้ที่ @LUM9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือคู่ระหว่างสโลวาเกียพบยูเครนก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านสโลวาเกียแข่ง1นัดชนะ1มี3แต้มอยู่อันดับที่2ของตารางส่วนทางด้านยูเครนแข่ง1นัดแพ้1ยังไม่มีแต้มอยู่ท้ายตารางสโลวาเกียฟอร์มออกตัวทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ร้อนแรงล้มเบลเยียมพร้อมเกมรับรุกเล่นแข็งแกร่งทำให้กำชัยติดตลอด3เกมหลังในทุกรายการและเก็บ3คลีนชีทโดยไร้พ่ายจากการลงสนาม4นัดที่ผ่านมาเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นยูเครนเป็นฝ่ายชนะ2ครั้งเสมอ1แพ้1ใน4เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูง2ต่ำ2ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมนอกจากสโลวาเกีย10นัดหลังสุดชนะ7เสมอ1แพ้2โดย4นัดหลังสุดแบบสกอร์สูง2ต่ำ2ส่วนทางยูเครน10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ2แพ้3โดย4นัดหลังสุดแบบสกอร์สูง3ต่ำ1และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเริ่มจากสโลวาเกียจะมาในแผน 4-3-3 ส่วนทางด้านยูเครนจะมาในแผน 4-2-3-1 ยูเครนฟอร์มเริ่มต้นยูโรไม่ดีออกเสียเลยจากการพ่ายขาดลอยต่อโรมาเนียเมื่อทั้งแนวรับรุกต่างเล่นกันไม่ออกทำให้แพ้2ใน3นัดหลังและคว้าชัยแค่เกมเดียวจาก4นัดที่ผ่านมาเรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านสโลวาเกียมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย1คนส่วนทางด้านยูเครนไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ผลสกอร์ที่คาดสโลวาเกียเสมอกับยูเครน2-2มาต่อที่คู่ที่2ระหว่างโปแลนด์พบออสเตรียก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านโปแลนด์แข่ง1นัดแพ้1ยังไม่มีแต้มอยู่อันดับที่3ของตารางส่วนทางด้านออสเตรียแข่ง1นัดแพ้1ยังไม่มีแต้มอยู่ท้ายตารางโปแลนด์ฟอร์มเปิดฉากในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ยังสามารถเล่นได้ดีแม้พลิกพ่ายฮอลแลนด์และเป็นความปราชัยแรกในรอบ9นัดที่ผ่านมาในทุกรายการแต่แนวรับรุกยังเล่นในระดับของตัวเองเราดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นโปแลนด์เป็นฝ่ายชนะ2ครั้งเสมอ2ใน4เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูง1ต่ำ3ต่อไปจะมาดูผลงานการของทั้งสองทีมจากโปแลนด์10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ3แพ้2โดย4นัดหลังสุดแบบสกอร์สูง3ต่ำ1ส่วนทางออสเตรีย10นัดหลังสุดชนะ7เสมอ1แพ้2โดย4นัดหลังสุดแบบสกอร์สูง2ต่ำ2และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเริ่มจากโปแลนด์จะมาในแผน 3-5-2 ส่วนด้านออสเตรียจะมาในแผน 4-2-3-1 ออสเตรียฟอร์มออกสตาร์ทยูโรสู้กับฝรั่งเศสสูสีพร้อมเกมรับรุกเล่นลงตัวแม้ต้องพบความพ่ายแพ้แรกจาก8นัดที่ผ่านมาในทุกรายการเราไปดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านโปแลนด์มีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย1คนส่วนทางด้านออสเตรียไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ผลสกอร์ที่คาดโปแลนด์เสมอกับออสเตรีย1-1มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างเนเธอร์แลนด์พบฝรั่งเศสก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านเนเธอร์แลนด์แข่ง1นัดชนะ1มี3แต้มอยู่จ่าฝูงของตารางส่วนทางด้านฝรั่งเศสแข่ง1นัดชนะ1มี3แต้มอยู่อันดับที่2ของตารางก่อนเกมนี้จะเริ่มกระแสทีมต่อตกลงอย่างต่อเนื่องทางเนเธอร์แลนด์เก็บ3แต้มแรกได้แบบหวุดหวิดชนะโปแลนด์ด้วยสกอร์1-2ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่อง2เกมหลังชนะทั้งหมดยิงแบบ8แบบไม่เสียประตูเลยเกมนี้งานยากลงเล่นสนามกลางโอกาสพลาดท่าแพ้ก็มีความเป็นไปได้แต้มในกลุ่มหลังจากฝูงเพราะประตูได้เสียดีกว่าขุมกำลังพร้อมลงสนาม ลองดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะ 3 ครั้งแพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากเนเธอร์แลนด์ 10 นัดล่าสุดชนะ 8 แพ้ 2 โดย 4 นัดล่าสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งหมด ส่วนทางฝรั่งเศส 10 นัดล่าสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดล่าสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและเป็นการเล่นเริ่มจากเนเธอร์แลนด์จะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านฝรั่งเศสจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกัน ฝั่งตาไก่ฝรั่งเศสเก็บชัยในเกมแรกได้เหมือนกันและ 3 เกมหลังยังไม่พลาดเสียประตูเลย หลังๆเริ่มยิงยาก 2 เกมหลังยิงได้แค่ลูกเดียว ขุมกำลังยังมีคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่ยังมีอาการหวั่นๆที่ดั้งจมูกแตกในเกมที่ผ่านมาและผลงานยังไม่ค่อยจัดท็อปฟอร์มเท่าไหร่ เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านเนเธอร์แลนด์มีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย1คน ส่วนทางด้านฝรั่งเศสมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย1คนเช่นกัน ผลสกอร์ที่คาดเนเธอร์แลนด์ยันเสมอฝรั่งเศส 1-1 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจก็ได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย